ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทาง ฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์นะครับ เมื่อเช้าขออภัยมาก ขออภัยมากครับ ที่ไม่เอาท้าย 5 ท้าย 7 ครับ ยังไงเมื่อเช้าถ้าเอาท้าย 5 ท้าย 7 ยังไงก็แตก 3 ตัว เจ็บใจมาก เจ็บใจแบบร้อนร้อนเลย <laughs> ร้อนเลย <laughs> แบบรู้สึกแบบโมโหตัวเองมากทำไมไม่เอาถ้าเนาะเขาจะได้แตกกัน ต้องขออภัยจริงครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันเนาะ เจ็บใจครับ หรือใครเอา 57 ด้วยมีไหม <laughs> ส่วนมากเขาจะเอาตามที่คนวางนะครับ แต่อีกความน่าจะเป็นนึงมันก็มีน่าลองดูครับ น่าลองดูแล้วกันครับสำหรับเปิดบ่ายผมทันตัวเปิดที่ 35820 ครับ 35820 บ่ายนี้ เลขเหลือจากกลุ่ม เลขเหลือมันเหลือ 4 ผมขอดูแป๊บนึงครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ขาด 4 ตัวเดียวนะพูดถึงเนี่ย บ่ายขาด 4 ตัวเดียวผมชอบ 3 แล้วผมชอบ 8 ผมชอบ 8 คะแนนสุด 8 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด 8 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด 8 2890 3800 4810 4810 แล้วก็ 19 ครับ 19 มัด 3 เข้าไปครับ 3 ตัวก็จะเป็น 328 338 388 348 319 390 330 300 แล้วก็ 310 ครับฮั่งเส็งบ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ